มันก็ต้องมีบ้างที่จะเป็นแบบนั้น แต่เมื่อคืนพี่ได้ยินวินพูดว่า เบื่อที่จะเป็น sugar daddy แล้ว แล้วก็พี่ไบร์ท สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่าย เดินทางกลับมาอยู่ด้วยกันกับนิยายวาย fiction ไบร์ทวินเรื่อง Again and Again แต่งโดย Lighter Fox เดินทางมาถึง EP ที่ 12 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นโดยจินตนาการของผู้เขียนมิได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหาย หรือเสื่อมเสียชื่อเสียง โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง EP ที่ 12 เบื่อที่จะเป็น sugar daddy แล้ว ชายหนุ่มยืนนิ่ง จ้องมองแผ่นหลังบางอยู่อย่างนั้น เผลออ้าปากออกมาอย่างไม่รู้ตัว เพราะสมองกำลังประมวลผลกับสิ่งที่เพิ่งได้ยิน คนเมาเหมือนจะพูดพึมพำออกมาใต้หมอนใบใหญ่ หากแต่มันชัดและเคลียร์ทุกคำ ไม่อยากเป็น sugar daddy แล้ว วินไม่อยากเป็น sugar daddy ของเขา แล้วคำพูดที่เหมือนก้อนน้ำแข็งแหลมทิ่มแทงไปทั่วผิวหนัง จนกระดูกสันหลังเย็นวาบใบไม่รู้ว่าจะต้องรู้สึกยังไง เมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้า เด็กนี่ยังขอให้เขามีอะไรด้วย จู่ๆบรรยากาศรอบตัวก็เหวี่ยงหมุนไปทั่วทำเอาเขาจนมึนงงทำไมจู่ๆถึงได้พูดออกมาแบบนั้น หรือว่าวินจะรู้แล้วว่าเขากำลังผิดสัญญาที่เราตกลงกัน เลยเป็นฝ่ายพูดออกมาก่อน ที่เขาจะมีโอกาสสารภาพสักที ทั้งๆที่เตรียมตัวไว้แล้วว่าจะบอกตั้งแต่แรก กลายเป็นว่าทำใจไม่ได้ขึ้นมานักร้องหนุ่มเดินไปหยิบเสื้อผ้าตัวเองเพื่อจะเปลี่ยนกลับจากชุดนอนเป็นชุดเดิม ก่อนจะกลับไปนอนที่ห้องตัวเองทำตัวเป็นคนขี้ขลาดที่จะหนีความจริง ไม่กล้าอยู่รอจนกว่าอีกคนจะมีสติ กลัวจะโดนไล่ โดนตอกหน้าใส่ว่าวินไม่ต้องการเขาแล้ว ยืนเหม่อลอย นิ่งมองร่างเล็กที่หลับสนิท หัวใจเจ็บแปลบเพราะถ้าเดินออกไปตอนนี้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น มันก็จะไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีก จะไม่มีอีกแล้ว เวลาหลายเดือนที่ผ่านมา มันจะกลายเป็นแค่ฝันไป ทำไมกันล่ะ ก็นั่นคือสิ่งที่ตัวเองเตรียมตัวไว้แล้วไม่ใช่หรือไง แล้วพี่ไบร์ทจะมานอนบนเตียงนุ่มๆกับวินด้วยใช่ไหม เสียงใสๆปนยันยานอย่างน่าเอ็นดูก่อนหน้านี้ดังก้องขึ้นมาในหัว ไม่ได้ จะกลับไปแบบนี้ไม่ได้ รับปากเด็กนี่ไปแล้ว นักร้องหนุ่มสะบัดหัวแรงๆ นึกโกรธ ที่มัวแต่คิดถึงแต่ตัวเอง ทั้งๆที่คนเมาหนักเพิ่งจะสลบไป จะปล่อยให้นอนอยู่คนเดียวในห้องกว้างๆแบบนี้ได้ยังไง ตอนนี้ไม่มีเรื่องไหนสำคัญกว่าที่จะต้องดูแลเทวดาน้อยของเขาแล้ว คิดได้อย่างนั้นเลยทิ้งเสื้อผ้าที่คิดจะเปลี่ยนกลับไปไว้ที่เดิม ก่อนจะไปหยิบผ้าขนหนู ชุบน้ำมาเช็ดหน้าให้คนที่กำลังหลับไม่รู้เรื่อง ทำไมขอบตาถึงเปียกเป็นคราบเหมือนน้ำตาเลยนะ หันไปลูบหัวแต่หน้าผากเบาๆ อย่างเป็นห่วง หน้ายังคงอุ่นร้อน ขยับผ้าห่มให้คลุมขึ้นมาถึงใต้คาง ตอนนี้เขายังไม่ง่วง แต่ถ้าจะให้นอนลงบนที่ว่างข้างๆร่างบางนี่ในเวลานี้กลับรู้สึกตะขิดตะขวงใจยังไงก็บอกไม่ถูกอยากจะพลิกตัวดึงแขนเข้ามากอดเหมือนทุกคืนแต่ก็ลังเลยิ่งนึกถึงคำพูดสุดท้ายที่ได้ยินมันเหมือนเกิดระยะห่างที่มองไม่เห็นขึ้นมา เฮ้ยช่างเถอะคิดมากจนพอแล้วมันจะเป็นยังไงก็คงห้ามอะไรไม่ได้อยู่ดีตัดสินใจเดินไปห้องรับแขกทิ้งตัวนอนลงบนโซฟาแต่ก็ยังเปิดประตูห้องนอนทิ้งไว้เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงคนเมาที่รู้สึกตัวขึ้นมากลางดึกเปิดหนังบนจอใหญ่แต่ปิดเสียงไว้รอบๆกายมีแต่เสียงแอร์แผ่วๆดึงผ้าห่มที่หยิบมาจากในห้องนอนขึ้นมาห่มตาคู่เรียวดูจอเคลื่อนไหวง่ายๆไปเรื่อยๆเหมือนตาจะปิดเพราะความอ่อนเพลียแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนสติสัมปชัญญะมันก็รู้ดีว่าคงหลับไม่ลงในหัวมีแต่เรื่องที่เกี่ยวกับคนที่อยู่ในห้องนอนแม่งเอ้ยมือกำยกขึ้นมาก่ายหน้าผากฟันขบกัดริมฝีปากตัวเองอดคิดไม่ได้ว่าไอ้ข้อตกลง sugar daddy บ้าๆนี่แม่งไม่น่าจะตอบตกลงตั้งแต่แรกด้วยซ้ำเราทั้งสองคนต่างก็ไม่มีประสบการณ์ทำอะไรแบบนี้มาก่อนมันก็เลยทำเอาเขาไปไม่เป็นควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วจะไปโทษใครในเมื่อวินก็ทำตามอย่างที่ตกลงทุกอย่างวินช่วยเหลือในสิ่งที่เขาต้องการส่วนเขาก็ให้ในสิ่งที่วินขาดที่สำคัญตั้งแต่วันแรกวินก็เปิดใจกับเขาทุกอย่างแล้วก็คุยกันจนเข้ากันทั้งคู่ว่าความสัมพันธ์และข้อตกลงนี้มันจะเป็นไปแบบไหนเวลามีเรื่องที่เขาลำบากใจอีกคนก็พูดชัดพูดเคลียร์จนเรียกได้ว่าไม่มีอะไรติดขัดพอยิ่งคิดมันก็ยิ่งชัดว่าวินให้ความสำคัญและความจริงจังกับเรื่องนี้มากแค่ไหนใบเม้มปากตัวเองแน่นเจ็บใจเจ็บใจที่เขาเป็นคนผิดผิดแค่เรื่องเดียวเรื่องเดียวเท่านั้นและมันก็เป็นเรื่องเดียวที่ทำให้ทุกอย่าง จะต้องจบเรื่องความรู้สึกที่เขามีให้เด็กคนนั้นที่มันไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่กว่าจะรู้ตัวมันก็ถอยไม่ได้และก็จะไปต่อก็ไม่ได้ด้วยเขากำลัง จะสูญเสียวินไปสูญเสียงั้นเหรอแค่หัวเราะเยาะกับตัวเองทั้งที่ ไม่เคยจะได้เป็นเจ้าของด้วยซ้ำ ทำไมนะพอเจอคนที่รักจริงๆแล้วแต่กลับเก็บไว้ไม่ได้ ไม่คู่ควรพอแม้แต่นิด เสียงกระทบดังลั่นออกมาจากด้านในห้องนอนน่าจะเป็นเสียงประตูห้องน้ำที่ถูกปิดอย่างแรงร่างสูงรีบลุกขึ้นก่อนจะเดินก้าวยาวไปตามเสียงมือแทบกระชากลูกบิดออกมองเห็นภาพร่างบางที่กำลังโก่งคอจนตัวงอมือจับขอบโถแน่นเหมือนอยากจะให้ช่วยพยุงทั้งอ้าปากเข้าออกพร้อมหอบหายใจแถมทั้งไอทั้งอ้วกไม่หยุดจนน้ำตาไหลลงข้างแก้มทำเอาคนมองใจสั่นเพราะดูน่าสงสารจนอยากจะเป็นแทนหน้าผากน้อยถูกมือหนาช่วยจับผมไว้ไม่ให้ปลกหน้าอีกมือพยายามค่อยๆลูบหลังให้คนเมาค้างตัวสั่นระริกร้องครางฮือเพราะพยายามจะเอาสิ่งที่ปั่นป่วนในท้องออกทั้งที่ไม่มีอะไรเหลือค่อยๆวินไม่เป็นไรค่อยๆอ้วกพอเห็นคนตัวเล็กสูดปากเฮือกยกตัวยื่นหน้าไปกลางโถเพื่อจะเอามันออกอีกใบเลยนั่งย่อลงข้างๆบรรจงลูบหลังขึ้นลงแบบที่ไอ้นานี้เคยทำให้ตอนเขาเมาค้างอ้วกแตกแบบนี้แล้วมันก็ช่วยได้มากทีเดียวค่อยๆค่อยๆช้าๆ เอ๊ะคนเมาสะบัดออกมาในลำคอหลังจากไอจนแห้งไปหลายรอบไม่ไหวเลยทิ้งตัวนั่งลงกับพื้นหน้าขาวเหงื่อผุดจนซีดคนพี่เอื้อมมือไปหยิบผ้าชุบน้ำมาเช็ดหน้าให้ก็สกปรกเลยเสียงพึมพำดังออกมาเหมือนกับโมโหตัวเองแล้วก็หลับตาปีใบเลยลุกขึ้นกดน้ำทิ้งหันมองร่างที่นั่งหอบหายใจพิงกับโถส้วมขอบตาคล้ำขนตาแพยาวเปรอะเปื้อนคราบน้ำตาหมดสภาพโดยสิ้นเชิงไม่เป็นไรนะเสียงทุ้มพูดขึ้นแต่ยังไม่ทันไรร่างบางสั่นเทิมก็ยกตัวขึ้นอีกครั้งก่อนจะพุ่งหน้าลงไปอ้วกอีกรอบเสียงแทบจะขาดหายไปหมดแล้วเกร็งตัวจนเส้นเลือดตามคอเด่นชัดขึ้นโก่งคอเข้าออกกับโถส้วมอยู่อย่างนั้นใบได้แต่คิ้วขมวดเพราะไม่รู้จะช่วยยังไงได้แต่อยู่ข้างๆคอยลูบปลอบมองดูคนน้องอ้วกจนเหมือนกระเพาะจะหลุดออกมาทำเอาน้ำใสๆขึ้นชื้นในกระบอกตาอีกรอบอีกนิดเดียวนะค่อยๆเดี๋ยวก็หมดใบถอนหายใจก็ทำดีที่สุดได้แค่นี้นึก ว่าพี่ กลับ ไปวินหายใจออกพูดเสียงแตกแหบแห้งในขณะที่คนพี่กำลังลูบผมยุ่งเหยิงที่ปิดลูกตามือหนาเกลี่ยหน้าที่เปรอะเปื้อนวิน ตื่นมาแล้วไม่เห็น พี่ดวงตาเรียวเบิกกว้างตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำใสๆเป็นประกายกองอยู่มองมาทางเขาทำเอาใบพูดอะไรไม่ออกวินยังคงเมาค้างและก็เหนื่อยกับการอาเจียนไปหลายรอบมือหนาหยิบผ้าชุบน้ำมาเช็ดให้อีกครั้งตอนนี้เขาไม่อยากจะพูดถึงคำที่เขาได้ยินก่อนที่อีกคนจะหมดสติไปว่ามันมีผลกับเขาขนาดไหนเหมือนความเงียบจะไม่เป็นผลดีเพราะคนน้องทำหน้าเหมือนเด็กโดดเดี่ยวที่ถูกทิ้งปากบวมช้ำเริ่มสั่นระริกมือบางที่ดูไร้เรี่ยวแรงพยายามเอื้อมมาหา ใบไม่ลังเลที่จะรีบประสานมือคู่นั้นบีบกระชับเป็นการย้ำว่าเขายังอยู่ตรงนี้ก่อนจะพ่นลมหายใจออกมา อย่าทำหน้าแบบนั้นได้ไหมเหมือนว่าพี่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มีแค่นี้ก็เจ็บปวดจะแย่อยู่แล้ว เปล่าไม่ได้กลับ พี่แค่ ดูหนังอยู่นะคนเมาที่เหมือนจะหายใจช้าลงแล้วได้แต่พยักหน้าเบาๆนั่งนิ่งจนความเงียบปกคลุมมือบางบีบมือเขาก่อนจะค่อยๆพยายามยันตัวเองขึ้นมา นอนกับวินนะเสียงเล็กๆฟังดูอ่อนแอพูดออกมาทำเอาบีบหัวใจคนฟังแต่สุดท้ายเขาก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนออกมาเพราะวินดูบอบบางเหลือเกิน ครับเดี๋ยวพี่จะไปนอนด้วยเอามือโอบเอวบางค่อยๆประคองไปล้างหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมรู้สึกจะอ้วกอีกหรือเปล่าไบร์ทยังคงยืนอยู่ข้างๆไม่ห่างไปไหนลูบหัวลูบผมที่ยุ่งเหยิงของคนที่กำลังเงยหน้าจ้องตาเขาผ่านกระจกเงาที่สะท้อนอยู่วินโอเคขึ้นแล้ว ขอโทษ ที่ปล่อยให้ตัวเองเละเทะแบบนี้ วินไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ขอโทษที่ เป็นภาระให้พี่ คนพี่เบี่ยงสายตาออกไปแวบหนึ่งไม่เป็นภาระแม้แต่นิดแต่มันติดแค่ว่าวินคงจะไม่รู้ตัวจริงๆว่าพูดอะไรออกมาก่อนหน้านี้ ถึงเขาจะพยายามไม่ใส่ใจ แต่ก็โกหกตัวเองไม่ได้ว่าคำพูดนั้นมันยังรบกวนในหัวเขาอยู่ดี ไม่เป็นไร พี่แค่แปลกใจ ไม่เคยเห็นวิน กินเหล้าเยอะขนาดนี้ทรมานตัวเองชัดๆนะ เห็นไหม ขอโทษ ไม่รู้วิน ไม่รู้ทำไมมาแล้วเสียงก็ขาดหายไป เหลือไว้แต่หน้าที่รู้สึกผิด ซึ่งบางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวินต้องพูดเหมือนกลัว เขาโกรธ มันยิ่งทำให้จิตใจเขาอ่อนยวบยาก ตัดสินใจยิ้มอ่อนให้ พร่ำบอกว่าไม่เป็นไรซ้ำๆ จนคนน้องก้มหน้าลงเอื้อมมือไปหยิบแปรงมาแปรงฟัน โดยมีเขายืนกอดอกมองอยู่ไม่ห่าง พอทำธุระเสร็จก็ดูเหมือนว่าหน้าตาจะดูมีสีขึ้นมาหน่อย วินลอบหันมาทางเขา ยื่นมือแบบขอให้เขาจับ ปากอิ่มเม้มแน่นทำหน้าเหมือนลังเลเหมือนไม่แน่ใจ เหมือนกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ ไปนอน กันนะ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาแพ้ แพ้ให้เด็กนี่ตลอด พากันเดินออกมาจนใกล้จะถึงเตียงนอน ร่างสูงเหลือบไปเห็นว่าทีวีด้านนอกยังเปิดอยู่ พอตัวเองกำลังจะเดินออกไปปิด ก็ถูกดึงกระชากกลับเบาๆเพื่อรั้งไว้ ปล่อยมันไปเหอะนะ มานอนเถอะนะ นะครับ หันมาพยักหน้าแล้วก็ยอมง่ายๆ สองร่างพากันเอนนอนลง ห่มผ้านวมให้อุ่นขึ้นไม่รู้ว่าเป็นใครก่อน แต่กายเคลื่อนไหวเข้าหากัน เหมือนแม่เหล็กดูดโดยอัตโนมัติ คนน้องรีบซุกหน้าเข้ามาชิดแผงอกหนา สูดหายใจเข้าเหมือนกับว่าเป็นโอโซนบริสุทธิ์ที่ทำให้หายใจคล่องขึ้น ส่วนคนพี่ก็โอบกอดร่างน้อยไว้แน่น จมูกโด่งๆ ก้มชนกับหน้าผากอุ่น ประกบริมฝีปากอย่างนุ่มนวลให้ตาย นอนกอดกันแบบนี้มาหลายเดือน แต่ทำไมคืนนี้หัวใจเขากลับทำงานหนักกว่าทุกที คงเป็นเพราะอ้อมกอดนี้มันไม่เหมือนเดิม เพราะมันมาพร้อมความรู้สึกผิด มันมาพร้อมกับคำถาม ที่สลัดมันทิ้งไปไม่ได้ อยากจะรู้ อยากจะรู้จริงๆ แต่คงต้องทนรอให้ผ่านคืนนี้ไปก่อน แขนบางยังคงพาดผ่านเอวเขาเอาไว้ รู้สึกถึงความสั่นไหว มือหนาลูบหัว พร้อมบีบขมับคนน้องเบาๆ ความเงียบงันปกคลุม แต่ไบร์ทรู้ว่า อีกคนยังไม่หลับ เรามีเรื่องที่ จะคุยกันใช่ไหม พรุ่งนี้เสียงคนเมาที่แหบแห้งถามขึ้น หลังเวลาผ่านไปหลายนาที พรุ่งนี้ วินขอโทษ และไบร์ทก็ไม่รู้อีกแล้ว ว่าคนในอ้อมกอดเขาจะขอโทษเรื่องอะไร ได้แต่กระชับร่างบางเข้ามาแน่น โดยไม่เปล่งเสียงใดๆออกมา ขายาวของทั้งคู่ขยับมาจนเกี่ยวกัน เหมือนอย่างที่เคยทำ วินรู้ว่าพี่รู้แล้ว ขอโทษ ขอโทษ เสียงอู้อี้ที่ฟังชัดทำเอาแทบจะหยุดหายใจ หมายความว่ายังไง
เออคิดเหมือนกัน
นั่นยิ่งทำให้งุนงงเข้าไปใหญ่รู้แล้วงั้นเหรอรู้ว่าเขา ทำผิดที่รู้สึกมากเกินกว่าที่เราสัญญากันงั้นเหรอแล้วจะขอโทษทำไมเขาไม่มีสิทธิ์อะไรที่เด็กนี่จะต้องมาขอโทษเลยลูบหัวอีกคนไปเรื่อยๆมันจะคืออะไรก็แล้วแต่ไม่อยากคิดอีกแล้วคืนนี้มันเหนื่อยเหลือเกินไบร์ทค่อยๆเลื่อนตัวลงมาให้สายตาอยู่ในระดับเดียวกันยื่นจมูกโด่งเข้าไปใกล้กลิ่นเหล้าที่ติดออกมาจากลมหายใจของเด็กหนุ่มเริ่มจางลงคอยกระซิบแผ่วเบาว่าไม่เป็นไรอยู่อย่างนั้นในที่สุดต่างคนก็ต่างจมหายไปในภวังค์ ไบร์ทลืมตาตื่นขึ้นมาพบกับที่นอนข้างๆที่ว่างเปล่าอ้อมกอดที่อบอุ่นกลายเป็นผ้าห่มนวมที่เดาได้ว่าคนที่ตื่นก่อนห่มให้จนถึงคอความอ่อนโยนและเอาใจใส่ของวินที่ไม่เคยเปลี่ยนทำเอาเขาปั่นป่วนมวนท้อง แสงจากด้านนอกเล็ดลอดออกมาใต้ผ้าม่านที่ปิดสนิทบ่งบอกได้ว่าน่าจะสายโด่งแล้วเจ้าตัวบิดขี้เกียจแต่ก็ยังไม่อยากจะลุกวินน่าจะทำอะไรอยู่ข้างนอกฟังได้จากเสียงความเคลื่อนไหวหลังประตูใหญ่ของห้องนอนนึกถึงเรื่องเมื่อคืนจะจำได้หรือเปล่านะอดไม่ได้ที่จะกังวลตื่นเต้นประหม่า ถ้าออกไปเจอหน้าแล้วจะเริ่มยังไงดี อาการมันหนักยิ่งกว่าตอนที่ขึ้นเวทีเป็นครั้งแรกซะอีกตัดสินใจลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตามือที่หยิบแปรงสีฟันจนกระทั่งทำธุระเสร็จมือสั่นไหวตลอดเช็ดหน้าเช็ดมือจ้องหน้าตัวเองในกระจกสูดหายใจหนักๆไม่เข้าใจว่าตัวเองกลายเป็นคนขี้ขลาดแบบนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่โอเคเขาพร้อมแล้วพอก้าวออกมาจากห้องนอนก็ได้กลิ่นกาแฟหอมฉุยตาเหลือบมองเจ้าของห้องที่ผมกระเซิงอย่างไม่เป็นทรงกึ่งยืนกึ่งนั่งบนเคาน์เตอร์ครัวสองมือจับถ้วยกาแฟมองไปก็เห็นถุงใต้ตาที่ขึ้นคล้ำได้ชัดเจนใบหน้าขาวซีดยังดูอ่อนเพลียเห็นแล้วอยากดึงตัวมากอดจริงๆพอเห็นเขาเดินเข้ามาในม่านสายตาร่างบางก็ยกยิ้มให้จางๆก่อนจะถามว่าจะเอากาแฟเหมือนกันไหมหากไบร์ทส่ายหน้าตอนนี้เป็นห่วงคนถามมากกว่าดีขึ้นไหม คนพี่ถามขึ้นหลังจากทั้งสองคนนั่งคนละฝั่งโต๊ะกินข้าวคนน้องพยักหน้าเบาๆเป็นคำตอบบรรยากาศปกคลุมไปด้วยความเงียบทั้งๆที่รู้กันอยู่แก่ใจว่ามีเรื่องที่ต้องคุยกันมากมาย แม้แต่เสียงลมหายใจยังไม่มีเล็ดลอดออกมาเลยชายหนุ่มคนพี่ได้แต่เก็บความกลัวเอาไว้ภายในตอนนี้กลายเป็นคนที่อยากจะอาเจียนแทนพยายามรวบรวมสติที่มันกำลังกระจัดกระจายไปทั่วห้องจ้องมองอีกคนที่หลุบตาต่ำเมื่อมองแต่แก้วกาแฟของตัวเองถ้าแค่เขาจะเห็นแก่ตัวแล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปเหมือนเดิมเขาก็คงไม่ต้องสูญเสียเทวดาน้อยของเขาไปสูญเสียเหรอจะไม่ได้เห็นเด็กน่ารักคนนี้อีกแล้วจะไม่มีใครมารอรับเขาหลังเลิกงานอีกแล้วจะ ไม่มีใครให้หยอกล้อให้แกล้งเวลาอยู่ด้วยกันอีกแล้วจะไม่มี ไม่รู้สึกอบอุ่นเวลาที่ได้กอดเด็กนี่จนหลับไปด้วยกันอีกแล้วมันผ่านมาหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ต้นปี กลางปี แล้วนี่ก็ปลายปี เราอยู่ด้วยกันมานานเกินไป นึกภาพตอนไม่มีร่างบางน้อยๆตรงหน้าไม่ออกแล้ว คิดได้แค่นี้ ความปวดร้าวก็แล่นพ่านไปทั่วอกต่อให้ไม่บอกความจริง ทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอยู่ดี ดีแล้ว ที่ดีขึ้นนะ เมื่อคืนโคตรพังเลย รู้ไหมเราน่ะ คนน้องเบี่ยงตาทำหน้ามู่อย่างน่ารัก น่าทนุถนอมจนอยากจะเข้าไปกอดแล้วก็หอมไปทั่ว อยากจะปลอบใจ อยากจะดูแล อยากทำให้รู้สึกดี อยากจะเรา ไปนั่งที่โซฟากันไหม เสียงอ่อนถามขึ้นก่อนจะยกแก้วกาแฟดื่มจนหมด แล้วเราจะได้คุยกัน นักร้องหนุ่มสูดหายใจเข้าไปเต็มปอดก่อนจะลุกขึ้นเดินตามหลังอีกฝ่ายไป ท่าทางของร่างบางที่เชื่องช้าโซซัดโซเซเหมือนพื้นเอียง มันไม่เหมือนวินคนเดิมแม้แต่นิด ต่างคนต่างนั่งลงข้างๆกัน วินยกขาขึ้นมาไขว้ขัดสมาธิก่อนจะหันมาประจันหน้า มองเห็นดวงตาสั่นไหวบนตาบวมๆ สองมือบางยกขึ้นมาประสานกัน ปากเม้มเข้าออกเหมือนกำลังรวบรวมคำพูด จู่ๆอากาศรอบๆตัวก็เหมือนจะลดลงจนหายใจไม่คล่อง ทุกอย่างที่กลายเป็นแบบนี้ก็เพราะเขา ยิ่งคิดก็ยิ่งโทษตัวเอง ปล่อยให้ความหลงไหลเข้ามาครอบคลุมจนถอยหลังกลับไม่ได้ จนเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนน้องผิดหวัง ทำไม แค่ไม่รู้สึกเป็นแค่ partner ตามข้อตกลง ยังทำไม่ได้ ถ้าทุกอย่างมันต้องหยุดแล้วทำให้เขาแตกสลาย มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรือไง โอเค ก่อนที่พี่จะพูดอะไร คือเสียงเล็กๆที่เริ่มพูดขึ้นมา ก่อนจะคว้าผ้าห่มมาคลุมไว้ทั้งตัว เหมือนจะช่วยปกปิดร่างกายที่กำลังสั่นไหวเอาไว้ วิน อยากจะขอโทษ เรื่องที่เมาหนักจนเดือดร้อนพี่เมื่อคืน จริงๆ เพราะจู่ๆ พี่ก็บอกว่ามีเรื่องจะคุย วินคิดว่าวินไม่พร้อมที่จะฟัง วินกลัว ก็เลยคิดว่า แอลกอฮอล์มันจะช่วยได้ กว่าที่จะรู้ตัว ขามันก็ยืนไม่ได้แล้ว วินคิดตื้นๆ เพราะแค่ ไม่พร้อมจะฟังพี่ ขอโทษ โถ่เอ้ยวิน ไบร์ทหลับตาจี้ปาก ลอบถอนหายใจหนักๆ เอานิ้วบีบสันจมูกตัวเอง แบบไม่รู้จะพูดตอบออกไปยังไง มันนานมากๆแล้ว ที่ตัวเองต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ความรู้สึกเหมือนมันจะมาทับอกจนเจ็บแล้วจำได้ว่าสมัยมัธยมก็เคยเป็นแบบนี้ ตอนที่แฟนเขาในตอนนั้นเก็บอาการไม่อยู่เพราะดีใจ ที่เขาพาไปกินร้านไอศครีมน่ารัก แบบที่คนชอบ แต่หารู้ไหมว่าเขากำลังจะบอกเลิกเธอคนนั้น พี่ต่างหากวิน พี่ต่างหากที่เป็นคนที่ต้องขอโทษ โอเค อีกคนขมวดคิ้วค่อยๆขยับตัวเข้ามาใกล้ ไม่เข้าใจที่คนพี่พูดเลยแม้แต่นิด ไม่มีอะไรที่ต้องขอโทษ พี่ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย คือจริงๆเราน่าจะได้คุยกันตั้งแต่เมื่อคืน แต่วินทำตัวเหมือนเด็ก จริงๆอยากให้พี่รู้ว่าวินไม่เคยพังแบบเมื่อคืน ยังไงวินก็ ขอโทษนักร้องหนุ่มยกมือลูบหน้าตัวเองให้ตายเด็กนี่รู้สึกผิดจริงๆ พร่ำขอโทษเขาทั้งๆที่ยังไม่ได้พูดอะไรออกไปสักนิดมันทำให้เขารู้สึกแย่กว่าเดิมยังไงเรื่องนี้มันก็ต้องคุยต้องเคลียร์สักทีมันก็ต้องมีบ้างที่จะเป็นแบบนั้นแต่เมื่อคืนพี่ได้ยินวินพูดว่าเบื่อที่จะเป็น sugar daddy แล้วแล้วก็พี่ไบร์ทวินบอกว่าวินเมาเละเทะไงเสียงแหบแหลมที่ดังขัดขึ้นมาตาบวมเบิกโตแล้วก็รีบส่ายหน้าสำนึกผิดวินไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆคือจะพูดยังไงดี วินแค่ไม่รู้จะสื่อสารออกมายังไงสมองกับคำพูดของวินมันไม่สัมพันธ์กันพี่ก็รู้ว่าวินเมาแต่พี่เข้าใจ พี่เข้าใจ ไบร์ทเริ่มต้นที่จะพูดในขณะที่อัตราของหัวใจก็เริ่มเต้นแรงขึ้น ลำคอเริ่มแห้งผากจนต้องกลืนน้ำลายดังเอื้อกถึงเวลาแล้วจริงๆพี่รู้สึกมาสักพักแล้ว ว่าพี่ กำลังใช้ข้อตกลงของเราเป็นข้ออ้างที่จะยังมีวินอยู่ข้างๆไม่รู้สิคือเหมือนพี่กำลังหลอกตัวเองหลอกว่าระหว่างเรา มันไม่มีอะไรมากกว่านั้นพี่คิดนะว่าวินคงจะสังเกตได้ไม่ก็ต้องสงสัยบ้างโดยเฉพาะเมื่อคืนพี่มั่นใจ ว่าวินรู้น้ำเสียงเริ่มแผ่วลงหัวใจสั่นไหวเหมือนใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องสารภาพทุกอย่างให้กับผู้พิพากษาไบร์ทเม้มปากตัวเองสนิทพร้อมหลับตาแน่นก่อนที่จะปล่อยคำพูดให้มันพลั่งพลูพี่คงจะเกลียดตัวเองมากๆถ้าเกิดวินคิดว่าพี่หลอกใช้วินแต่ถ้าวินจะมองเห็นมันเป็นแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอก พี่รู้และพี่ก็ขอโทษ พี่เสียใจพี่น่าจะบอกวินให้เร็วกว่านี้และก็สาบานเลยว่าที่พี่ไม่กล้าบอกมันไม่ใช่เพราะเรื่องเงินแม้แต่นิดเดียว พี่ขอโทษที่ทำมันพังความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้งไบร์ทค่อยๆลืมตาขึ้นมองหน้าเด็กหนุ่มที่กำลังคิ้วขมวดเป็นปมหันหน้าเบี่ยงไปทางอื่นสายตาโฟกัสไปที่พื้นเหมือนกับกำลังคิดหรือไม่ก็สับสนกับอะไรสักอย่างเขาไม่รู้แล้วว่าต้องทำยังไงต่อได้แต่เหลือบมองร่างบางที่นั่งนิ่งพูดอะไรสักคำเถอะวินงงไปหมดแล้วทำไมวินฟังแล้วมันไม่สมเหตุสมผลเลยแม้แต่นิดเดียวไบร์ทกัดปากตัวเองทำไมมันจะยุ่งยากอะไรขนาดนี้ ไม่ make sense เหรอ ยังไง พี่ว่าพี่พูดไปเกือบหมดแล้วแค่พี่ไม่อยากพูดคำนั้นออกมารู้ไหมว่าตอนนี้พี่ก็รู้สึกแย่จะตายอยู่แล้ว ถ้าพี่ไบร์ทเสียงเรียกที่ทำเอาคนพี่ชะงักกึกเหมือนจะดึงสติกลับมามือเล็กรีบคว้ามือของพี่มาประกบไว้พี่ไบร์ทครับ มองวินคนถูกเรียกนั่งนิ่งจ้องมองสายตาที่เปลี่ยนเป็นอ่อนโยนเข้าไปจนเห็นเงาสะท้อนของตัวเองอยู่ในนั้นเด็กน้อยเอียงคอเล็กน้อยพยายามยิ้มบางๆให้เหมือนเป็นการบอกในๆว่าไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเทวดาน้อยของเขาก็ยังอยู่ตรงนี้และมันก็ได้ผลเพราะวินทำให้เขารู้สึกอบอุ่นเสมอโอเค เราลองค่อยๆคุยกันดีไหม จะได้เข้าใจกันนะไบร์ทพยักหน้าตอบก่อนจะปล่อยให้คนน้องเป็นคนพูดก่อน เมื่อคืนตอนที่พี่บอกว่าเรามีเรื่องที่จะต้องคุยกัน หลังจากที่พี่เล่นเสร็จบนเวที พี่ กำลังจะบอกเลิกข้อตกลงของเราใช่ไหม คิดไว้อยู่แล้ว ว่ายังไงวินก็ต้องรู้ในสิ่งที่เขาตัดสินใจ แต่พอได้ยินเด็กนี่ถามตรงๆ มันรู้สึกเหมือนโดนไฟจี้ นักร้องหนุ่มกัดริมฝีปากพยักหน้าเบาๆ สีหน้าวินห่อเหี่ยวลงทันทีทันใด กระดูกสันกรามเด่นชัดขึ้น เสียงพ่นลมหายใจดังออกมาพร้อมๆกับเสียงที่สั่นไหว วินก็คิดแบบนั้น มือที่กุมเขาไว้ก่อนหน้านี้ เริ่มจะค่อยๆอ่อนแรงลง มันเป็นเพราะวินเอง เพราะวินดื้อ วินงี่เง่า แล้ววินก็เอาแต่ตัวติดกับพี่ จนพี่รู้ ว่าสิ่งที่วินรู้สึกมันเกินกว่าข้อสัญญา มันเลยทำให้พี่อึดอัดใช่ไหม ใช่ไหม พี่ไบร์ทน้ำเสียงและหน้าตาซีเรียสของวินทำเอานักร้องหนุ่มนึกย้อนวันแรกบนรถวันนั้น วันที่วินเสนอข้อตกลงให้เขาท่าทางประหม่าแต่แน่วแน่ ดวงตาสั่นไหวที่ไม่ยอมละออกไปจากสายตาของเขา แม้แต่เสี้ยววินาทีทำเอาเกิดอาการปั่นป่วนมวนท้องเหมือนจะขาดอากาศหายใจ ไม่จริง ไบร์ทนั่งตัวแข็งทื่อเหมือนถูกไฟช็อตเหมือนมีใครมาหยุดเวลาไว้ พยายามประมวลคำพูดที่เพิ่งจะได้ยิน ไม่รู้ว่าตอนนี้สมองทำงานปกติอยู่หรือเปล่า แต่ที่วินพูด หมายความว่ายังไง วินรู้สึก เหมือนกับที่เขารู้สึกงั้นเหรอ รู้สึกถึงเงาใบหน้าเล็กที่ยื่นเข้ามาใกล้ ไม่รู้ตัวว่าตัวเองนิ่งเหม่อไปถึงไหน พี่ไบร์ทไม่ คือวิน สายตาเรียวของคนพี่จ้องมองเขม็งกลับไป ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองกำลังจะพูดคำนี้ออกมา เป็นครั้งแรกในชีวิต หัวใจเหมือนมีคนเป็นร้อยถือไม้กลองมาทุบจนมันจะระเบิดออกมาจากอก ลอบกลืนน้ำลาย กระแอมเบาๆ เพื่อจะเคลียร์คอให้โล่ง <coughs> พี่คิดว่า พี่ รักวิน To be now เฮ้ยกว่าจะพูดออกไปได้ไม่ง่ายเลยใช่ไหมพี่ไบร์ทน้องได้ยินเต็มสองรูหู แต่น้องสั่งแล้วจริงป่ะนะ ติดตามต่อตอนหน้านะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ว่าแต่ลิศยังตามเรื่องนี้กันอยู่ใช่ไหม เห็นเม้นกันน้อยเลยใจปิวปิว ไม่รู้ว่าที่เขียนไปจะมีคนอ่านอยู่หรือเปล่า ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และคอมเมนต์นะคะ เติมไฟในการเขียนได้มากเลย และนี่ก็คือความในใจของไลเตอร์ <laughs> ไม่ว่าคนไหนก็ต้องรู้สึกแบบนี้กันใช่ไหมล่ะ ตอนหมูกระต่ายแต่งนิยายก็ต้องการให้คนคอมเมนต์เหมือนกันอะ <laughs> ขยันตอบด้วยนะ เอาก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 12 เป็นยังไงกันบ้าง มีความรู้สึกว่าอึกอึกอักอักอื้ออะไรวะ อย่างเงี้ย <laughs> อ่านไปแล้วก็ลุ้นไป จะบอกว่าลุ้นมากเลยว่า เอ้า มันจะเป็นอย่างที่เราคิดไหม เขาต้องตอบตกลงแล้วเขาก็ต้องคบกันเลยสิ แต่ดูเหมือนแบบทั้งคู่แบบคิดมากมากๆเลยอะ ก็จะพูดได้อะ ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยกันแล้วกัน หรือถ้าใครใจร้อนก็สามารถไปอ่านได้ที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย